สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูกับกิจกรรมท้ายหน่วยเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับตนเองและครอบครัววันนี้คุณครูมี challenge สนุกๆเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักให้นักเรียนมาทำกันตื่นเต้นกันไหมเอ่ยว่ากิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมอะไรถ้าพร้อมแล้วไปพบกับกิจกรรมกันเลยค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะคุณครูจะให้ทุกคนเนี่ยอยู่หน้ากล้องอัดคลิปตัวเองสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับกฎหมายที่นักเรียนสนใจเนี่ยมาหนึ่งเรื่องมีกฎหมายอะไรบ้างที่หนูสามารถเลือกได้กฎหมายเกี่ยวกับผู้เยาว์ กฎหมายเกี่ยวกับบัตรประชาชน กฎหมายการมั่นการแต่งงาน กฎหมายการมีบุตรและบุตรบุญธรรม กฎหมายเกี่ยวกับมรดกหนูชอบกฎหมายตัวไหนหนูเลือกมาเลยแค่หนึ่งเรื่อง ไปศึกษาเนื้อหาจดสคริปต์การพูดให้แม่นจำให้ดีหลังจากนั้นสร้างสรรค์ไอเดียในการนำเสนอให้คลิปของเราเนี่ยน่าสนใจที่สุดฉันต้องเอาคะแนนของครูให้เต็มให้ได้นะคะ แล้วน้องส่งคลิปนั้นเนี่ยมายังคุณครูคราวนี้มาดู กำหนดส่งงานส่งยังไง ส่งคลิปผ่านทางแชทกลุ่มห้องเรียน Krusangkom มสองนะคะส่งผ่านทางช่องแชทนะคะภายในวันศุกร์ที่เก้ากรกฎาคมคะแนนยี่สิบคะแนนเลยนะเธอคะแนนยี่สิบคะแนนค่ะเราแบ่งออกเป็นหนึ่งความสมบูรณ์ของเนื้อหาที่น้องนำเสนอสิบคะแนน กับอีกสิบคะแนนน้องจะได้หรือไม่ต้องอยู่ที่ไอเดียการนำเสนอนำเสนอยังไงให้คุณครูประทับใจฉันจะแต่งตัวยังไงดีนะในการที่จะออกหน้ากล้องจะพูดยังไงดีให้ดูน่าสนใจจะมีลูกเล่นอะไรในคลิปของเราบ้างใช้มือถือของเรานี่แหละค่ะในการอัดคลิปน้องนึกถึงเวลาน้องเล่น TikTok อะค่ะน้องจะอัดใน TikTok หรือน้องจะทำยังไงก็ได้แต่สุดท้ายน้องเอาคลิปนั้นมาส่งคุณครูแล้วคลิปของน้องดูน่าสนใจที่สุดดูมีลูกเล่นที่สุดน้องก็จะได้ไปยี่สิบคะแนนนะคะไม่เครียดเนาะอย่าลืมส่งงานกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ